สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง JJ Story อีกแล้วนะครับผม ก่อนอื่นก่อนที่ทุกท่านจะได้รับชมรับฟังข่าวสารจากทางช่องของเรายังไง ผมรบกวนช่วยกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และท่านก็ยังจะสามารถได้รับทราบข้อมูลข่าวสารจากทางช่องของเราก่อนใคร ขอบคุณครับ
อีกหนึ่งช่องทางที่จะช่วยเหลือคุณนะฮะ อันนี้ครับไปเพจนี้ครับ ล่าสุดเนี่ยออมสินเขาเปิดเพจ Facebook นะครับ พิมพ์คำว่าออมสินห่วงใยเป็นภาษาไทยครับ สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ คุณสามารถขอความช่วยเหลือเรื่องของอาหาร อาหารคือทั้งอาหารสุกแล้วก็อาหารแห้ง รวมทั้งยาเวชภัณฑ์ด้วยนะครับสำหรับผู้ป่วยที่ติดโควิดเป็นสีเขียวนะครับ แล้วคุณกักตัวที่บ้านหรือว่า Home Isolation นะครับ ถ้ายังไม่มีความช่วยเหลือหรือว่ายังขาดอะไร ลองอีกหนึ่งช่องทางฮะ สแกน คิว อาร์ Code นี้ครับ หรือผมจะมีลิงก์ด้านล่าง กดลิงก์ก็ได้ หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code นี้นะครับ ของเพจออมสินห่วงใยอีกหนึ่งช่องทางครับ ส่งยาอาหาร เขาบอกว่าจะมีไรเดอร์ไปส่งให้นะครับ ยังไงลองเข้าไปสแกนดูแล้วลองติดต่อดูก่อนนะครับ ขอย้ำนะครับสำหรับผู้ป่วยโควิดที่ติดเชื้อสีเขียวนะฮะ แล้วก็รักษาตัวหรือว่ากักตัวอยู่ที่บ้าน Home Isolation นะครับ อ่ะ อีกหนึ่งช่องทางครับ เอามาให้แล้วนะครับ ช่วยๆกันครับ เอาเอาวันนี้นะฮะ รีเช็คมาให้ใหม่ คือเงินเยียวยาเด็กนักเรียน สองพัน บาทนะครับ กระทรวงการคลังจะเริ่มโอนให้ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมไปจนถึงต้นกันยายนนะครับ แล้วก็รูปแบบในการได้เงินเนี่ยแต่ละโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเอกชน กศน หรือว่าปวช ปวส เนี่ยจะได้แตกต่างกัน รูปแบบเป็นอย่างนี้นะครับ เอกชนเนี่ยคือพอเริ่มโอนไปแล้วนะครับ จะได้เป็นเงินสดหรือว่าจะโอนเข้าบัญชีแล้วแต่โรงเรียนเอกชนนั้นๆนะครับ แล้วก็ผู้ปกครองเองเนี่ยสามารถไปรับเงินหลังจากโรงเรียนเอกชนนั้นได้รับเงินแล้ว เจ็ด วันไปแล้วครับ ส่วนกศน กศน ในพื้นที่นะฮะ หลังจากได้เงินไปแล้วเนี่ย เด็กในโรงเรียนกศน นะครับ ก็จะได้รับเอ่อเป็นเงินสดฮะ หลังจากที่กศน ได้เงินไปแล้ว เจ็ด วันครับ ส่วนโรงเรียนรัฐในเขตพื้นที่การศึกษานะครับ จะโอนเข้าบัญชีผู้ปกครองนะครับ หลังจากโรงเรียนนั้นได้เงินจากกระทรวงการคลังไปแล้ว เป็นระยะเวลา ห้า วันนะครับ ส่วนปวช ปวส ฮะ ปวช ปวส เนี่ย ผู้ปกครองจะได้รับเป็นเงินสดนะฮะ หลังจากที่โรงเรียนนั้นได้รับเงินไปแล้ว ห้า วันนะครับ มิฉะนั้นแล้วเนี่ย พูดง่ายๆ รอการติดต่อจากโรงเรียนนะครับ เพราะว่าโรงเรียนน่าจะมีรายชื่อของเด็กนักเรียนทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วก็หลังจาก สามสิบเอ็ด สิงหาคมลองติดต่อสอบถามไปที่โรงเรียนของท่านนะครับ ว่าจะให้ผู้ปกครองแล้วก็เด็กนักเรียนเนี่ยไปรับเงินรูปแบบไหนอะไรยังไงค่อนข้าง รายละเอียดคิดว่าน่าจะชัดเจนนะครับ